สวัสดีครับผม กลับมาพบกับช่องป๊อกกี้1980 Channel กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ สินเชื่อเงินด่วนทวีชัยนะครับ หรือว่าเงินด่วนทวีชัยนะครับ สามารถ <coughs> สมัครกู้เงินได้ทางเพจ Facebook ของเขาเลยนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยเงินด่วน ทวีชัยนะครับ ในเพจ Facebook เป็นสินเชื่อ <coughs> เกี่ยวกับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์โฉนดที่ดินเกษตรกรผู้รับเหมาก่อสร้าง นะครับ นี่ เป็นบริการกู้เงินในระบบนะครับ อยู่ภายใต้ การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายนะครับสินเชื่อเงินด่วน กู้ง่ายได้ไว ดอกเบี้ย เป็นไปตามกฎหมายนะครับอนุมัติง่ายภายใน30 นาทีนะครับ ถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินก็ สมัครลองสมัครดูได้เลยครับรับเงินจริงเอกสารนี่ไม่ค่อยยุ่งยากนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ สำนักงาน ทุกสาขาใกล้บ้านท่านเลยนะครับ เขาเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ ถึงวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกานะครับ สำนักงานใหญ่ก็เบอร์โทรก็ 045681133 นะครับ 045681133 ตั้งอยู่ที่อำเภอศรีสไล ราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษตรงข้ามธนาคารกรุงเทพอยู่ติดกับธนาคารออมสินนะครับ มีหลายสาขาเลยนะครับลองติดต่อดูว่าเราอยู่เขตไหนจังหวัดไหนนะครับ นี่มีหลายสาขาทั้งสาขาบึงกาฬ ไม่ใช่ครับขอโทษขอไปสาขาบึงภู สาขายางชุมน้อย สาขามหาชนะชัยสาขาค้อวังนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสนใจนี่ กด ไลน์ add ไลน์เข้าไปหรือว่า inbox นะครับข้อความไปเลยหรือว่าโทรไปก็ได้นะครับหรือว่า เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาเลยนะครับนี่เป็นเงินด่วนถูกกฎหมายทวีชัยฟิโก้นะครับเงินด่วนทวีชัย สินเชื่อฟิโก้สินเชื่อไฟแนนซ์ นะครับนี่เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูในเว็บไซต์เขามันมีที่อยู่จริงหรือเปล่า รอสักครู่ครับ มาแล้วครับจะหน้าตาเป็นอย่างนี้เงินด่วนทวีชัยนะครับ เป็นสินเชื่อเกี่ยวกับ รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ที่ดิน นะครับ เนี่ยครับเป็นสินเชื่อเพื่อการเกษตร นะครับประกันภัยรถยนต์เขาก็รับทำนะครับนี่ สามารถ ที่อยู่ของเขาก็นี่38หมู่14ตำบลเมือง อำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษนะครับสำนักงานใหญ่ของเขานะครับนี่ สาขาที่ให้บริการนี่ครับ ก็มีประมาณนี้นะครับลองติดต่อสอบถามไปดูครับนี่ เป็นสินเชื่อมอไซค์สินเชื่อเพื่อการเกษตร ครับสินเชื่อบ้าน และที่ดินสินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อพิโก้ฟัดนะครับลอง สอบถามไปดูเลยนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมสนใจ